สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย มื้อนี้เดินทางมาบ้านอ้ายบ้านชายเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มาเยี่ยมยาม เอาปลาเมื่อวานที่แม่ครัวเป่งนา เป่งไฮ่นาเมื่อวาน เอาปลามาหาอ้ายเนาะค่ะ เอาปลามาให้อ้ายกิน เอา อ้ายชายนับถือกันเป็นอ้ายเป็นชาย มาชมสวนเพิ่นค่ะพี่น้อง สวนของไผ สวนของอ้ายชายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้สวนหยัง สิฮู้จักบ่พี่น้องว่า แคนตาลูปค่ะพี่น้อง สวนแคนตาลูปสมัยนั้นเฮ็ดงานเกษตรนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ตั้งแต่แม่ครัวมี นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งหมากแคนตาลูป เบิ่งค่ะพี่น้อง มาชมสวน มื้อนี้ มื้อวานนี่ชมป่าเขา มื้อนี้มาชมสวนแคนตาลูปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวสิพาไปเบิ่ง หลายพี่น้อง หลาย หลาย พุ้นค่ะพี่น้อง แคนตาลูป ผู้ใดก็สิเคยได้กินเนาะค่ะเนาะ หมากดกค่ะพี่น้อง หมากดก หมากใหญ่แล้ว ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งนะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เบิดค่ะ อันพูดถึงว่า มีหมดในสวนของอ้ายชายเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี มื้อนี้แม่ครัวพามาชมสวนค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะ เจ้าของสวนเพิ่นสะเวซี้หน้าซี้หลังอยู่พุ้นพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่น เออ สิไปเบิ่งดอก มาเบิ่งสวนแคนตาลูปนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิพาไปตามตัวเลขแนวทางของไผ คนหนองบัวแดง บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะ ผู้ใดสิมาซิมหมากแคนตาลูป มาหาแม่ครัวเด้อ มาสวน แม่ครัวสิพามาสวนอ้ายชายนี่ละ ไผอยากได้แคนตาลูปไปขายติดต่อมาทางแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา พ่อค้า พ่อค้าคนกลางอยากได้แคนตาลูป ว่าเฒ่าแก่เพิ่นคือสิว่าผู้ใดไปโฆษณาสวนบักแคนตาลูปข่อยสิว่าเด้เนาะ <laughs> พุ้นค่ะ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังย่างออกมา เดี๋ยวแม่ครัวสิพาย่างชมสวนเบิ่งว่ามีทุกอย่าง นับแต่แคนตาลูป แตงโม ละกะมะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เอาพ่อค้าคนกลางผู้ใดต้องการแคนตาลูป กำลังแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กำลังสุกแล้ว พุ้นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ หลายพร้อม นี่ค่ะ เจ้าของสวนเพิ่นย่างออกมาแล้ว เอาหวัดดีพี่น้องเอฟซีแหน่
สวัสดีค่ะ
เออ อุ้ย สมกับเป็นคนสวนอีหลีเนาะ นี่ล่ะค่ะ สวนอ้ายชายสมัยนั้น
เห็นหน่อไม้ก็ได้แต่หน่อไม้
สมัยนั้นเคยเฮ็ดสวนนำกันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นเบิ่งแหน่ใหญ่ เพื่อให้เพิ่นเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ
แก่แล้ว
แก่แล้ว มันนัดเก็บมื้อใดนี่ มื้อนี่ แม่น้อย
ประมาณที่วันที่ 1
วางซั่นบ่
แต่ว่าคือสิบ่ฮอด เขาแก่ว่าอยู่
แน่ คือได้ยินข่าวว่าเขาให้ 400,000 500,000 ละแม่นอยู่บ่ <laughs> คือเป็นตาดีใจนำแท้ เออ คือเป็นตาดีใจนำแท้ซั่นดอก สิพาพี่น้องเอฟซีทางไกลเพิ่นมาชมสวนนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ ก็เป็นตาได้อีหลีเด้ 400,000 500,000 นี่ แคนตาลูปเนี่ยมันก็โลละแพงเนาะพี่น้องเนาะ โลละแพง เสียงเพิ่นกำลังขึ้นน้ำ ป๊าด หมากดกหลายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ โอ้ หมากกะซ้ำๆ กันนั่นละ เบิ่งแล้ว เอามื้อนี้แม่ครัวพามาชมสวน แล้วก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขของไผคนหนองบัวแดงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือคลิปที่ 2 สำหรับคนหนองบัวแดงที่จะมาลงในช่องแม่ครัวเด้อ งวดที่แรกเพิ่นก็ลงให้ คลิปแรกเพิ่นลงให้ 9 กับ 0 เลขวิ่ง เข้าเทิง เข้า 9 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้า 9 แม่น 9 กับ 0 บ่ล่ะ จื่อบ่ได้ อันนี้เป็นสวนหยังบัดนี้พี่น้อง บักเขือเทศ หลายบ่พี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่ หลายบ่ เกษตรตัวจริง เกษตรของแท้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เกษตรตัวจริงเด้อนี่ เกษตรของแท้ ระดับอำเภอ ระดับตำบลมาศึกษาอยู่นี่เบิดเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับแม่ครัว แต่ว่าแม่ครัวบ่มีผู้นำพาเฮ็ด เป็นหมากแล้วเด้อพี่น้อง เป็นหมากแล้ว เบิ่ง สิพามาชมสวนทุกสวน นี่ค่ะ อันครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งไว้ให้หยัง กันลมเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ อันนี้คือสวนมะเขือเทศ ของอ้ายชายเนาะค่ะ ใส่คนงานเก็บหลายเด้อค่ะ มื้อหนึ่งบ่แล้วเด้ ใส่คนงานค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีลูกชายเด้ เพิ่นมีแต่ลูกสาวสองคน เอาผู้ใดสิมารับเป็นลูกเขยเพิ่นมาเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง สวน นี่คือสวนแคนตาลูป จักไร่หลายไร่อยู่เด้พี่น้อง แล้วก็นี่คือสวนมะเขือเทศ อยู่ติดกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่คนละฝั่ง สายน้ำระบบ เฮ็ดระบบแบบประเทศนอก วางสายน้ำ บ่ได้หดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้หด เฮ็ดระบบประเทศนอกเลย แล้วก็สิไปเบิ่งสวนหยัง บักแตงโมก็มีเด้อบาดนี้ สวนบักแตงโมก็มีพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิพาย่างไปเบิ่งชมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของไผบาดนี้ ตัวเลขแนวทางของคนหนองบัวแดง แต่ว่าแม่ครัวสิพาย่างเบิ่งสวนซะก่อน เป็นตาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนตัวพี่น้อง บ่ไกลกันกับของแม่ครัวที่สมัยนั้นมากินข้าวนำกันคู่มื้อละ มากินข้าวเช้าแลงเช้าแลงนำกัน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกัน เฮ็ดสวนบักพริกสวนบักเขือเลน แต่ช่วงแม่ครัวมีพ่อบ้านอยู่นำเนาะค่ะ บาดนี้พ่อบ้านแม่ครัวบ่มีแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ ก็มีหยังเพิ่นก็เอาไปปั่นกิน มีบักเขือเทศเพิ่นก็เอาไปให้ มีบักแตง มีบักโม่เพิ่นแก่ไปให้น้องกินตลอด อ้ายชายผู้นี้ดีดีตัวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งสวนบักเขือเทศเพิ่น ติดกับสวนแคนตาลูป บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรของแท้ แม่ครัวไล่ให้เบิ่งค่ะ เกษตรของแท้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักโม่บัดนี้ มีแคนตาลูป มีมะเขือเทศ มีบักโม่ มีคุอย่าง หน้าบักพริก ปลูกบักพริก หน้าบักแตง ปลูกบักแตงค่ะพี่น้อง สำหรับเกษตรของแท้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง ส้มไปเรื่อยๆค่ะ สิพาไปเบิ่งสวนบักโม่ สวนบักโม่ อันนี้ยังเป็นแคนตาลูปอยู่เด้อค่ะ ย่างบ่ทั่วง่ายพี่น้อง ย่างบ่ทั่วง่าย ลงทุนก็หลายอยู่เด้ เจาะน้ำบาดาล แซมเมิร์ดลงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นั่นคือป่าบักเขือเทศ มาข้างนี้คือสอดข้างนี้ โอ้ บ่แม่นน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ระดับเงินล้านพุ้นตัวนี่ เทื่อสิขายแล้วเบิดเทิงบักเขือเทศเทิง นี่คือการเจาะน้ำบาดาลใส่แซมเมิร์ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่แซมเมิร์ดลง อ่ะ เบิ่งการเกษตรของแท้ เกษตรตัวจริงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ หน่อไม้เพิ่นก็บ่อึดคือกันเด้ ยามกินฮวกกินหน่อไม้แม่ครัวก็มากินนำอ้ายนำชายพี้ละ หน่อไม้ก็คนละอย่างกับของแม่ครัว ของเพิ่นเป็นหน่อไม้ หน่อไม้อีหยังล่ะชื่อมัน พุ้นน่ะ เพิ่นปล่อยน้ำเนาะค่ะ การปล่อยน้ำเข้าในสายนี่ สิบ่ได้หดเด้อค่ะ เปิดเคียงวางเดียวสิแล่นทั่วไฮ่เลย ใครสนใจศึกษาเกษตรตัวจริง นี่คือบักโม่บัดนี้พี่น้อง นี่คือสวนบักโม่บัดนี้ งามบ่พี่น้อง ของแท้บ่ ใกล้สิเป็นหมากแล้วตัวนี้ เป็นหมากแล้ว นี่ค่ะ เป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวสิถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวบัดท้ายคลิปแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของคนหนองบัวแดง อ่ะ บักโม่กำลังสิจ่อหมากหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากโม่ หมากโม่กำลังจอหมากน้อยพี่น้อง นั่นดีนะคะ กำลังเป็นหมากน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอานี่คือเกษตรตัวจริง มีฮอดบักทั่วพี่น้องบาดนี้ บักทั่วก็มี ให้ว่าบ่ได้ซื้อหยัง ยามออกมาสิเพิ่นก็เอาไปส่ง ยามเป็นบักทั่ว ยามเป็นบักโม่ ยามเป็นบักแตง เพิ่นก็เอาไปส่งแม่ครัว แม่ครัวก็แก่ไปวัด เพิ่นเอาไปว่าเอาไปวัดเด้อ เพิ่นก็แบ่งไปวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ แม่ครัวสิพามาชมสวนสักก่อนมื้อนี้ ตอนเช้าๆ ให้เย็นหูเย็นตา การเพาะพันธุ์มานี่ เฮ็ดจังใด นี่คือเรือนเพาะชำของอ้ายทราย เกษตรตัวจริงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใผอยากเรียนเกษตร ติดต่อมาทางแม่ครัวได้ เกษตรที่สำเร็จแล้ว ผักบุ้งจีนก็ปลูกไว้ในฮ่มกันฝน นี่คือเบี้ยบักเขือเทศ เบี้ยน้อยเนาะค่ะ นี่คือเรือนเพาะชำเกษตรตัวจริงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือเรือนเพาะชำเกษตรตัวจริง นี่ค่ะ ชีฝรั่ง อ่ะ ปลูกไว้ เอา นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ครัวอยู่ไส อยู่ในเรือนเพาะชำของเกษตรตัวจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใผอยากเรียนเกษตร ติดต่อมาทางแม่ครัวเด้อ นี่คือการเกษตรสำเร็จแล้ว แจ้งไปทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ครัวสิพาย่างเบิงการเพาะเป็นขั้นตอนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดจังใดจังสิได้หลุมละต้น เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือการเพาะบักเขือเทศ เพิ่นเฮ็ดสวน จนได้ซื้อรถไถพี่น้อง เฮ็ดสวนจนได้ซื้อรถไถใหญ่ ป่ามันก็มี เอ้า นี่รถไถเพิ่นออกใหม่ๆ พี่น้อง ออกได้พอเดือนไปบุ่นนี่ แม่ครัวบ่ได้มาล้างล้อเพิ่น เพิ่นบ่ส่งข่าวแม่ครัว เพิ่นย้านเพิ่นได้ซื้อเบียร์สู่แม่ครัวกินบ่วะ <laughs> อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของไผบาดนี่ คนหนองบัวแดง รอบที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัววิ่งตัวแล่น รอบนี้เพิ่นจัดให้บนอย่างเดียวเด้อค่ะ บนอย่างเดียว เบิ่งค่ะพี่น้อง ก็เป็นตาออนซอน ก็เป็นตานอนเฝ้าอยู่เด้ เบิ่งแน่ เป็นหน่วยมากก็มีแต่สิเป็นเงินเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ หมากขาวอากลาก เขียวชอุ่มงามบ่ค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งตัวเลขให้แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หรือว่าคันผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นกะ คุณพ่อคุณแม่เฮาผู้แคปหน้าจอบ่เป็นกะเขียนเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวจะให้ดูค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของคนหนองบัวแดง 1 พฤศจิกายน 67 บนอย่างเดียว เพิ่นจัดให้มาตั้งแต่หลักร้อยพุ้นเด้อค่ะ มาเด้อ อันนี้สูตรนี่เพิ่นให้เป็นคลิปแรก แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นให้มาสองคลิปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปแรกเพิ่นก็ให้ถืก นี่คือคลิปสองของคนหนองบัวแดงเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยให้มาที่ 4 กับ 7 หลักสิบบน ให้มาที่ 8 กับ 1 หลักหน่วยบน ให้ 0 กับ 3 สถิติเดินยาวปานใดแล้ว 11 งวดติดพี่น้อง เข้ามา 11 งวดติด เลขบ่เข้ากะสิมากินบักแคนตาลูปอยู่พี้แล้วแม่ครัวเนาะ ใกล้สิได้ ใกล้สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดสิมากินแคนตาลูป พ่อค้าคนกลางติดต่อมาทางแม่ครัวได้เด้อ ผู้ใดอยากได้หมากแคนตาลูปบาดนี้ เบอร์โทร 098 192 7925 เบอร์แม่ครัวโทรเข้ามาได้ คันโทรบ่รับกะแสดงว่าแม่ครัวคาอัดคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอคนหนองบัวแดงไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับหลักร้อยมาสองตัว หลักสิบมาสองตัว หลักหน่วยมาสองตัว สถิติเดินมาเท่าไหร่แล้ว 11 งวดติด อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา เอาผู้ใดอยากได้พ่อค้าคนกลาง ติดต่อมาทางแม่ครัวได้เด้อ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นบักเขือเทศ บ่ว่าสิเป็นบักโม่ บ่ว่าสิเป็นแคนตาลูป ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเลยค่ะ เอาผู้ใดอยากมาเรียนเกษตรตัวจริง เพราะว่าเกษตรสำเร็จแล้ว ติดต่อมาทางแม่ครัวได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิมาส่งให้ ส่งใส่สวนเกษตรตัวจริง <laughs> อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ